สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้คันเดียวไม่ไหวละ แพ็คคู่แพ็คคู่ อ้าวสระก็เริ่มจะเสร็จแล้วครับ ไม่น่าจะเกินวันนี้นะถ้า ถ้ามาสองคันแบบนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าคันไหนมาก่อนมาหลังนะ เอ๊คันไหนวะ จำไม่ได้ เพราะมันเปื้อนทั้งสองเลย เปื้อนตูดทั้งสองเลยน่าจะคันนู้นแหละมาก่อน อ่า ดี เอ็กซ์ สองสองห้า ซี แอล ซี เอ นะ เป็น DOOSAN ครับ คันนี้มาก่อน คันอ่าด้านล่างมาทีหลัง ช่วยกันครับโยนดินเพื่อจะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับเป็นโคกหนองนาลึกประมาณห้าเมตร โอ้ สู้จริงๆครับทีมงานนี้ มาลุยคันแรกก่อนครับแต่คันแรกสมบุกสมบันเหมือนกัน จมบ้างไม่จมบ้างประมาณนี้ <laughs> หรือว่าเคยจมมาแล้ว อันนี้แพ็คคู่เลยครับลุยสองเลย ไม่กลัวจมแล้วครับ อ่าด้านล่างก็โยนดินให้ส่วนด้านบนก็เคลียร์ครับ แต่น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ DOOSAN สองตัวเลยครับ นี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ในการขุดครับ ปกติถ้าไม่มีอุปสรรค อันนี้ไม่เกิน สองสามวันนะ ถ้าสองคันแบบนี้ครับ เรียบร้อย <laughs> นี่ก็ยังน่วมอยู่ แต่เขาบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามาสองคันครับ จมยังไงก็ดึงกันได้ ก็ขั้นเทพทั้งสองเลยครับ หกฟัน กับปุงกีใหญ่ๆ ไอ้คันมาหลังนี่ก็สมบุกสมบันเหมือนกันน่าจะ มิดล้อเอ้ยมิดด้านด้านหลังนะเปื้อนอยู่ ช่วงนี้ไม่มีฝนครับ ฝนทิ้งช่วงประมาณ สองสาม วันแล้วครับ ก็เลยทำงานได้ สบาย คันนี้มาก่อน คันนี้ฝีมือ คันนั้นก็ฝีมือ มาที่หลังก็อ่ะดึง slope เลย <laughs> อันนี้ก็เคลียร์ดินด้านบนครับ วันนี้น่าจะใกล้เคียงครับ ไม่เกินสองวันตรงนี้เรียบเป็นหน้ากลองแน่นอน โอ้ สุดยอดมาก สู้ สู้จริงๆครับ เดี๋ยวเราพามาดูด้านล่าง ทำยากนะ งานนี้ ค่อนข้างจะยากครับ เพราะว่าเขาต้องเอาดินเหนียวเนี่ยมาโปะๆเนี่ยไม่ให้ดินมันไหลกลับคืนครับ ดินมันสไลด์ โอ้เป็นรูปอะไรไม่รู้ <laughs> รูปทัวร์ น่าจะเป็นโคกน้องนาครับ เนี่ยดินมันเละมากเลย เจ้ายักษ์ใหญ่ <laughs> ทำงานหน้าฝนเนี่ยลำบากครับ ต้องอ่าคนขับเก่งจริงๆครับถึงจะทำได้ อ่านเกม อันนี้ไม่ธรรมดานะ ตอนแรกๆมาดู ดินสไลด์ดินอะไรต้องย้อนไปดูคลิปของหกล้อดั้ม Green ครับ จะทำยากมากเลย คันนี้แหละมาคันแรก แล้วก็มาเสริมทัพด้วยอีกหนึ่งคันครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกัน สองสองห้าเหมือนกันครับ DOOSAN ให้งานเสร็จเร็วๆครับ ต้องมาแพ็คคู่ น่าจะมาจากที่อื่นครับว่าโซนอำเภอบ้านกรวดจะไม่ได้ใช้ อ่า DOOSAN ครับ น่าจะมาจากถิ่นอื่น <laughs> แต่เราไม่เคยได้ถามเขาหรอก เดี๋ยวรบกวนเวลาการทำงานของเขาครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ